โอเค สวัสดีครับ <coughs> กลับมาพบกันอีกแล้ว อ่ะ ก็มีกีตาร์มาแนะนำอีกที ครับผม เป็น Epiphone ครับ เป็นทรง Dreadnought มีเว้าข้างล่าง cutaway ตัวนี้เป็นรุ่น โอ้ ชื่อรุ่นยาวมากเลย AJ 220 SCE/N โอเค เป็น Epiphone ทรง Dreadnought นั่นเอง อันนี้เป็นไม้หน้าก็จะเป็น Solid Spruce ก็จะคือเป็นไม้หน้าแท้ ข้างกับหลัง ก็จะเป็นมะฮอกกานีนะน่าจะเป็นมะฮอกกานี ลายอย่างนี้ ส่วนคอก็ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นมะฮอกกานีเหมือนกัน แต่ว่าน่าจะขัดสีไม่ได้ทำสีมาแบบเงาอะทำมาแบบขัดมาแบบด้านๆหน่อยครับ ให้มันลื่นๆมือ ลูกบิดก็ดูสวยงามดี ได้มาตรฐาน ครับ งาน headstock ก็ตามแบบฉบับของ Epiphone สวยงามครับ อ่ะ ก็มาพร้อมกับภาคไฟฟ้านะครับผม ก็ถือว่าเป็นกีตาร์ที่สวยงามเลยทีเดียว ดูงานประกอบงานสัมผัสแล้วก็คือว่าโอเค สวยงาม ถือว่า <coughs> เป็นราคาที่อาจจะสูงสักนิดนึง ประมาณสักหมื่นต้นๆอย่างเงี้ยครับ แต่ก็ว่าก็ได้อย่างน้อยก็ได้เป็นแบรนด์ชั้นนำแบรนด์ดังอยู่ ก็ถือว่าใช้เล่นเวทีใหญ่ๆได้เลย ส่วนเรื่องงานประกอบอะไรนี่ก็หายห่วงครับว่าดีแน่นอน โอเค ไม่พูดมากครับ ลองมาฟังเสียงตีคอร์ดดู ถือว่า <coughs> เสียงตีคอร์ดถือว่าใช้ได้เลย เสียงอาจจะไม่ได้ออกโดดเด่นอะไรมาก แต่ก็คือว่าทำมา balance ดี ไม่ได้แย่เลย โอเค เรามาฟังเสียงโซโล่ดู เสียงโซโล่ก็ใสดีครับ พุ่งดี ถือว่าแจ่มเลยกีตาร์ ตัวนี้ ก็จะประมาณนี้ครับ ถือว่าเป็นกีตาร์ที่ดีอีกตัวหนึ่ง ครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับกับ Epiphone ตัวนี้ สวัสดีครับ